เนี่ยของดีเลย ของดีเลย แกงหน่อไม้เนี่ยโอ้โหแบบ คือมาทีไรผมต้องมาซื้อเนี่ย เปรี้ยวกำลังดีนะเมียผมบางทีซดน้ำเลยอะตรง พริกปลาร้า อันนี้ กุ้งจอม อันนี้คือของทุกอย่างที่พี่ทำเองหมดทุกอย่าง อืม
ไม่ทำเองมันหลายคนทำ
อืม ก็คือโดยรวมๆก็คือเหมือนทำพี่ทำเองไม่ได้รับเข้ามาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทำเอง ครับ คือเนี่ยทุกคนนะผมก็ซื้อมาซื้อบ่อยอยู่นะร้านเนี้ย โดยเฉพาะเนี่ย ของดีเลย ของดีเลย แกงหน่อไม้เนี่ยโอ้โหแบบ คือรสชาติพี่กำลังพอดีนะ ผมเคยซื้อไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ ผักเสี้ยน คือมาทีไรผมต้องมาซื้อเนี่ย เปรี้ยวกำลังดีนะเมียผมบางทีซดน้ำเลยอะตรงๆ เนี่ย พวกเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ยโอ้โหยังเด็ดเลยอ่ะนี่อันนี้ผมยังไม่เคยกินนะกุ้งจ่อม เดี๋ยวหลังต้องมาลอง จะบอกว่าตลาดนนตลาดนัดเรวดีเนี่ยของกินเยอะนะ อันนี้ขายถุงเท่าไหร่พี่20 บาท แล้วพวกเนี้ย เดี๋ยวเพื่อน20 บาท อ๋อมีอันนี้30
30 20
ก็คือเฉลี่ยแล้ว20 บาทกับ30 บาท อันนี้ก็20 บาท20 บาทเพื่อน แฟนผมเนี่ยอย่างชอบเลยแบบไม่เปรี้ยวมาก20 บาทนะเนี่ย 20 20 20อันนี้มี30แล้วกุ้งจ่อมครับ20นี่20 บาทนี่ เออ นี่อันนี้ปลาร้า ปลาร้าปลาร้า 20 บาท หาง่ายๆ นี่อะไร ปลาส้มอีก นี่ตัวอะไรพี่ อันนี้60 บาท 60 บาทแน่ นี่ปลาส้ม คือจะบอกนะเพื่อน คือตลาด นัดเรวดีเนี่ย เดี๋ยวจะมีร้านนี้อีกร้านหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันร้านนี้ เขาบอกว่า อย่างเด็ดร้านนี้ อันนี้คนเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่เขาก่อนนี่